ฮัลโหล1 2สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกๆคนที่น่ารัก นะครับ วันนี้ นะครับครูจะได้มาสอน เกี่ยวกับวิชาพระพุทธศาสนานะครับ ใครทราบไหมเอ่ยว่าวิชาพระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อชีวิต นักเรียนแค่ไหนตลอดทั้งสังคมแค่ไหน ครูอยากทราบ นะครับแต่ละคน ว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับวิชาพระพุทธศาสนาอย่างไรนะครับ วิชาที่ครูจะมาสอนเกี่ยวกับวิชาพระพุทธศาสนานั้นนะครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ฮะ เอาตัวนี้ไหมฮะ แล้วก็จิ้มสีโอเค สีแดง ครับ วิชาบุดดิซึม พระพุทธศาสนานะครับ ปกติวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยนักเรียนต้องเรียนตั้งแต่เริ่ม นะครับตั้งแต่ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานโดยย่อนะที่นักเรียนต้องเรียนตั้งแต่ชั้นป.4 นะครับปกติมันจะมีถึงอนุบาลนะครับคืออนุบาลน่าจะเป็นนิทานเล่าเป็นเรื่องย่อให้เด็กเข้าใจ เป็นการปูพื้นฐานนะครับแต่ทีนี้ครูจะมา เล่า ขั้นแรกก็คือการประสูตินะครับแล้วก็ตรัสรู้ต่อท้ายด้วยปรินิพพานนะครับ 1นะครับตรัสรู้ไม่ใช่ ขออภัยที่1คือประสูติ ลายมือไม่สวยนะฮะ 1ประสูตินะครับที่เราพูดทั่วไปที่เราสามัญชนทั่วไปพูดกันก็คือเกิดนะครับการเกิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเกิดอย่างไรนะครับนักเรียนเคยทราบไหมว่าพระพุทธเจ้าเกิดกับใคร ทราบ พ่อของ พระพุทธเจ้าชื่ออะไร เลขที่10เลขที่10พระบิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ พระบิดานามว่า สุ โธทนะ นะครับ สุโธทนะ นะครับ พระมารดาชื่ออะไรเด็ก เลขที่5พระมารดาชื่ออะไรเลขที่5นามว่าอะไรครับ อ๋อสีนี้แหละครับ สีเหลืองนะฮะ ครับผมโอเคพระมารดาชื่อว่า เลขที่5ช่วยกันเลขที่7 <laughs> เลขที่7เลขที่7เพราะว่าเราอยู่ม.3 แล้วเราน่าจะรู้นะครับ เลขที่7พระนางอะไร พระอะไร พระนางอะไร พระนางสิริมหามายานะครับ พระนางสิริมหา มายา ชื่อยาวนะครับ พระนางสิริมหามายานะครับที่เป็นพระบิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ 1 3หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ประสูติ5 วัน นะครับเอาก่อนนั้นหน่อยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติที่ไหน คือทุกอย่างที่ครูสอน ทบทวนความจำนักเรียน ที่ไหนเอ่ย ไม่ใช่สวนอะไร สวนอะไรครับ ไม่ใช่สนามหลวงนะไม่ใช่นะ สวนอะไรครับ สวน สวน ลุม พิ นี วันนะครับ สวนลุมพินีวันนะครับอยู่ปัจจุบันนี้อยู่ เขตประเทศเนปาลนะครับอยู่คือสมัยก่อนนั้นประเทศเนปาลนั้นยังเป็นประเทศของอินเดียอยู่นะครับตอนนี้อยู่ประเทศเนปาลนะครับถ้านักเรียนจะไปชมสวนลุมพินีวันต้องไปประเทศเนปาลนะครับเพราะว่าไม่อยู่ประเทศอินเดียแล้วปัจจุบันเป็นของประเทศเนปาลนะครับ ต่อไป 1.4 1.4 นะครับ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติได้5วันเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น เกิด5วันแสดงว่านักเรียนยังไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาสักเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันนั้นตอนนี้นะม.3 น่าจะเรียนแล้ว น่าจะเรียนแล้ว น่าจะเรียนแล้วแล้วก็รู้แล้วด้วย เลขที่10เลขที่10อะ อะไรครับ ไม่ใช่ครับ ครูจะบอกกันแล้วกัน ในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสบได้5วัน พระเจ้าสุโธทนะ เชิญพราหมณ์108องค์ มา อะไร มาฉันข้าวที่บ้าน ที่พระราชวังนะครับ ที่วัง เอาแค่นี้พอคร่าวๆนะครับ 1.5 หลังจากที่ อันนี้ประสูติ5วันนะต่อไปประสูติ7วันเกิดอะไรขึ้น เลขที่30เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น เร็ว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  เฝ้าแน่เฝ้าแน่ พระมารดาสวรรคต มารดา สวรรค์ นะครับ คนเล็กก็คือตายนะครับ นี่ก็คือโดยย่อนะ 1.6 โอเค 1.6 ก็คือ 1.5 ก็คือพระมารดาสวรรคต หลังจากนั้นก็ ทรงอายุได้ประมาณสัก16ปี ได้ อภิเษกสมรสกับใคร พระนางอะไรเลขที่35 กับนางอะไรฮะ ได้ยินไม่ได้ยิน พระนางพิมพา หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรครับ ย่าอะไร ยโส ธรา นะครับ ยโสธราต้องขออภัยนะฮะลายมือไม่ค่อยสวยนะครับ นี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระชนมายุได้16ปีได้อภิเษกสมรสกับพระนางพิมพานะครับ มีลูกด้วยกันชื่อว่าอะไร40เลขที่40พระอะไร พระอะไรครับ พระอะไร พระกุมารชื่อว่า ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าพระราหุลนะฮะ พระราหุล แปลว่าอะไร แปลว่า อะไรเลขที่หนึ่ง เลขที่หนึ่งแปลว่าอะไรครับ พระราหุลแปลว่าจะทำอะไรจะสำเร็จนะครับ ผู้สำเร็จ นะครับบวนแปลว่าผู้สำเร็จนะฮะหรือว่าบวน ผู้สร้างคือบ่วงนะฮะ คือทำอะไรจะสำเร็จทุกอย่างนะครับ นี่คือโดยย่อนะต่อไป อันนี้ประสูตินะครับต่อไป ตรัสรู้ อันนี้ใช่ไหม โอเคต่อไปเมื่อสักครู่ ประสูติต่อไปตรัสรู้ ครับผม ตรัสรู้ กดตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นะฮะ ตรัสรู้คือ เห็นแจ้ง โหยาวมากเลย <laughs> เห็นแจ้งนะครับ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้นั้นนะครับ พระองค์ได้ ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้พระองค์ทรงเห็นอะไรครับ ทรงเห็นเทวทูตอะไร เทวทูต ทั้งสี่มีอะไรบ้าง เกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตาย นะฮะ 1 2 3 4นะฮะเกิดแก่เจ็บตาย ปกติพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้เป็นพระโอรสนะครับของพระเจ้าสุโธทนะคนเดียวนะฮะดังนั้น พระเจ้าสุโธทนะ อยากให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นกษัตริย์แทนพระองค์ก็คือพระเจ้าสุโธทนะที่ได้ครองเมืองกบิลพัสนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็น เกิดแก่เจ็บตายหรือ เทวทูตทั้งสี่นะครับทรงเบื่อหน่ายในชีวิตนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะเสด็จหนีไป อะไรไปบรรพชานะครับไปบวชนะครับ ทรงเห็นผู้หญิงนะครับออกมาจากนอกห้องทรงเห็นผู้หญิงที่เป็นทาส พวกนางรามต่างๆนะฮะออกมาปุ๊บเห็นนางรามนอน น้ำลายนะครับ คืนบางคนน้ำลาย บางคนก็ นอนแก้ผ้าเห็นหมดเลยก็มีนะฮะนี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นแล้วนะทรงเบื่อหน่ายนะครับทรงเบื่อหน่ายหลังจากนั้นพระองค์ก็หนีนะฮะพระองค์หนี เวลาเที่ยงคืนนะครับเวลาเที่ยงคืนนั้นสมัยนั้นเขานอนกันหมดแล้วนะครับโดยมีม้า อะไร ชื่อม้ากันทกะ และนายชนะ ออกติดตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เสด็จออกบรรพชา เสด็จออกผนวดนะครับ ก็ใช้คำว่าผนวด เสด็จออกผนวด มี นะฮะมี ม้า กัน มีม้ากันทกะ และนายชนะ นะครับออกเสด็จตามนะครับ จนไปถึงแม่น้ำ อะไร แม่น้ำเนรัญชรานะครับ แม่น้ำอโนมาโทษทีนะครับถึงแม่น้ำ อโนมา ทรงอะไร ทรงตัดอะไร ตัดอะไร อะไร เกษานะฮะ ตัดเกษาหรือว่าผมนะครับหลังจากนั้น ได้มี เทวดานะครับได้มีเทวดาได้เอา ครับได้มีเทวดา ถวายจีวรนะครับผ้าต่างๆให้กับพระสัมมาสัมพุทธคืออัฐบริขารต่างๆนะครับให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะ เสด็จ ตรัสรู้ต่อไปนะครับ ต่อไป วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นเป็นวันที่เท่าไหร่ เป็นวันอะไรครับ เป็นวันอะไร วันอะไรครับ ฮะ วันอะไรวันขึ้นอะไร วันขึ้นสิเท่าไหร่ เราเรียนย่อๆก็คือวันวิสาขบูชานะครับวันวิสาขบูชาที่มีองค์3อย่างก็คือตรัสรู้ ประสูติตรัสรู้และ ปรินิพพานนะครับก็คือวันวิสาขะขึ้น เท่าไหร่ครับ15ข้าม เดือนอะไรครับ เดือน8นะฮะ ขึ้น15ข้ามเดือน8นะครับหลังจากนั้นพระองค์ก็ เสด็จ แล้วครับ เสด็จออก โปรด สัตว์ โลก นะฮะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อะไรครับ ได้ตรัสรู้อะไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ อะไรครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อริยสัจสี่ถูกต้อง แค่นี้พอนะครับ ต่อไปปรินิพพาน นะนี่คือโดยย่อนะตรัสรู้ต่อไปปรินิพพาน ทำไมมืดไปเลยอะ ตอนนี้ปะ เห็นอะไรฮะ สัก3ข้อพอนะฮะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพานเกิดเหตุการณ์3อย่าง ด้วยกันนะครับ1ก็คือแผ่นดินไหว2จะมีคนมาบอกว่า มีคนบอกว่าในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายแล้วเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้น นะฮะสุดท้ายก็คือ ในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ยทุกอย่างจะวุ่นวายนะฮะ ปรินิพพาน ปรินิพพาน วันอะไร วันขึ้นอะไร คือ15ข้าม เดือน8เหมือนกันนะครับ ปรินิพพานวันคือปรินิพพานวันขึ้น15ข้ามเดือน8นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานได้ตรัสแก่พระภิกษุ ไว้ว่า ทุกอย่างเกิด ขึ้น เป็นธรรมดา แล้วก็ ดับ เป็น ธรรมดา นะครับ 3.3 นะครับ 3.3 มี พระ รูปหนึ่งชื่อว่า อาจารย์ก็จำไม่ได้นะ <laughs> พระอะไรมีพระรูปหนึ่งที่ทรงบอกว่าพระองค์ตายดีแล้วเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขก็คือไม่ต้องมีใครมาควบคุมนะฮะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพานเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ไม่อยากให้ พระสงฆ์ มีปัญหาในอนาคตนะครับสุดท้ายนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ปรินิพพานอย่างสงบนะครับและก็ได้แบ่งสรีระของ สรีระทั้งกระดูกทั้งอะไรต่างๆออกไปทั่วโลกนะครับปัจจุบันในประเทศไทยก็ยังมี สรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้น อยากใครอยากรู้ต้องศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับในประเทศไทยก็มีหลายจังหวัดนะในกรุงเทพก็มีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอไว้แค่นี้นะฮะนี่คือย่อๆนะเรื่องจริงเดี๋ยวได้มาเรียน แค่นี้ขอบคุณมากครับ